ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราอยู่เกม Attack on Titan สอง นะฮะหรือเกมเผ่าพิภพไททันภาคที่สองนั่นเองนะฮะวันนี้นะอย่างที่เราเคยบอกไปในคลิปแอนนี่นะฮะที่เราเล่นเป็นแอนนี่เนี่ยคือเราอย่างบอกไปว่าเราวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเป็นยูมิวกันนะฮะคือเราการที่เล่นเราจะเล่นเป็นไททันแต่ละแต่ละตัวเนี่ยคือเราต้องรอให้มันเปิดเผยตัวตนใน Story Mode ก่อนเนาะถึงเราจะมาเล่นให้ทุกคนดูกันเนาะซึ่งตอนคลิปที่เอ่อตอนที่เมื่อปีที่แล้วนะฮะตอนยูมิวนะฮะเราก็เล่นถึงยูมิวแล้วนะยูมิวก็ได้เผยตัวตนแล้วนะซึ่งทุกคนเนี่ยก็น่าจะรู้หมดแล้วนะว่าใครเป็นไททันบ้างนะเพราะตอนนี้มันมีซีซั่นถึงซีซั่นที่สี่แล้วนะฮะแต่ว่ามันเป็นความสนุกของเกมไงทุกคนผมเลยจะพยายามไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าคนถ้าอยากให้เล่นจริงๆนี่คือสามารถบอกได้นะนี่นะฮะยูมิวนะเดี๋ยวเราจะมาดูดีไซน์ของนางกันก่อนนะนี่ก็จะเป็น skin ของเอ่อชุดญี่ปุ่นปะเออชุดญี่ปุ่นแหละ นี่ก็จะเป็นชุดของนางนะราคาไม่แพงนะฮะสามารถไปซื้อเล่นกันได้นะฮะถ้าเราเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรติดเกมนี้จริงๆชอบเกมนี้จริงๆนะเป็นแฟนพันธุ์แท้ก็ซื้อมานะฮะนี่นะฮะหน้านางก็จะแบบนี้เลยนะเออนะฮะ อ่านางเป็นไททันกรามนะฮะเออที่แบบ ไปกินเจ้าเพื่อนของพวกแอนนี่มานะพวกไรเนอร์มาเดี๋ยวจะมา เออพวก story mode นี้เราไม่สามารถไปกลายร่างได้นะเราบอกไว้ก่อนเราจะมาเล่นเป็นเออขอเลือก map ก่อนเนาะเรา เบื่อ map แต่ละ map เหลือเกินเล่นเกือบทุก map แหละตอแหลนะฮะ trap เหรอถ้าเราเล่นเป็น trap นี้ก็ต้องฆ่าคนได้เออเล่นเป็น trap ไหม เออเล่นเป็น trap กันมาเราจะเล่นเป็นโหมด trap นะฮะ ที่มันเอาไปฟันคนอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะเล่นมันเป็นในส่วนของไททันนะฮะเออนี่นะก็แบบนี้เออ เราต้อง
リヴァイ、
นี่แน่
おめえと殺し合うことになるとはな。
อ่ะเดี๋ยวเราจะกลายร่างกันเลยนะเดี๋ยวกดเลิกก่อน
ケニ
นี่นะทุกคน
ー、よりによ
เชี่ยเจ้าเนี่ยท้าทายข้าอย่างนั้นเหรอ
なぜ奴がペイペイ。
จ้า บ้าพลังบ้าพลัง หวัดดี ไหนเอาไม้ข้าเกณฑ์ซะดีๆเออคนอยู่ไหนแล้วก็ฟันมันเอาฟันไม่โดดติ๋วแต่แต๋วเออนะเอา เอาตัวของยูมิวนี่คือกระโดดทับไปเลยนะฮะ
リヴァイ、
เอาละนี่
勝負はお預けだ。
ตัวของยูมิวนี่ก็จะมีความพิเศษคือมันสามารถ
また後で会おうぜ。
ปีนป่ายได้นะฮะทุกคนคือเป็นอะไรที่ good girl มากนะฮะ ดีมากๆเลยอ่าถึงแล้วนะฮะมันก็จะมีคนมาต้องเอ๊ะ
とりあえず出口邪魔する奴は殺して進むしかねえ。
โอ้คนขึ้นสลิงไวมากโอ้ยยูมิวก็หมดไวเหมือนกันจะไปไหนเหรอ จะหนีฉันไปไหนจ๊ะเดี๋ยวมันจะกลับมาหนึ่งรอบนะเราจะกลายร่างกันเลย
敵の目に
นี่กระโดดกลายร่างเย็ดเคโคตรเท่ซาราเน่โซโต้หมดแล้วหมดแล้ว
なるべく避けて敵
เฮ้ยมัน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  เอ๊ะโดนเปล่าวะไม่โดนอีกแล้วมันไวเกินไป อ่านี่ก็จะเป็น มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว ฟันเอ๊ะเออโดนสักที โดนสักทีเออปีนไป เอ้ย ถ้าเล่นไปแอนนี่นี่คือฟันแป๊บเดียวคือได้แล้วอะเออ แง ไอ้บ้าไอ้ขี้โกงเห็นว่าตัวเตี้ยหรอเอออย่างน้อยก็ฆ่าได้สองตัวนะ ภูมิใจในตัวเองมากนะใช้ร่างมนุษย์บ้างฮะ เพราะเราหัวข้อเราคือจะเล่นเป็นยูมิวนะเราจะต้องเล่นเป็นยูมิวบ้างเมื่อกี้ฟันโดนปะ โดนเนาะ เออดูตายเปล่าไม่ตายเหรอ ท้าทายนี่ท้าทายนะเอาเกี่ยวแล้วขึ้น เราต้องตามมาติดๆไปนะแล้วก็กดสีฟ้าฟันมิจิมันนะคะทุกคนเรียบร้อย อ่ะเราจะไปตรงฟันสีแดงก็ได้เดี๋ยวจะไปกลายร่างแปลงร่างนะฮะแบบเท่ๆซาราเน่โรโร่นะฮะมั่วๆอีกแล้วอ่ะ นี่เออเดี๋ยวให้ทุกคนดูสีใสอีกครั้งนะเอ้าหน้าหายหน้าหาย หน้ายูมิวหายยูมิวหายเออแบบนี้นะฮะ เออไป จุดผู้แดงไปหนึ่งสเต็ป นี่เราจะมากลายร่างบนนี้กันนะแล้วก็กลายร่างไปฆ่าคนต่อคืออยากให้ทุกคนดูตอนกลายร่างบ่อยๆอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะมันเนี่ยมันก็มีความสามารถสามารถแปลงร่างเป็นท่านได้แล้วไอ้ จะขึ้นไปข้างบนเว้ย อ่ะอ่ะสลิงตกจะได้แล้ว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  คนมีความพยายามนะพระพุทธเจ้าเคยสอนไว้อ่าขึ้นมาแล้วนะเออเดี๋ยวจะลองกลายร่างตรงนี้ดินี่นี่นี่ความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนในอนิเมะอ่ะเออแบบ หยุดยืนแบบที่ของก่อสร้างเงี้ยแล้วก็กลายร่างเออเป็นอะไรที่อินมากนะอินกับการ์ตูนเกิน อนิเมะ อืมเกี่ยวอะไร เรียบร้อยนี่เป็นราชาเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็กระโดดอ้าว เกือบจะเท่อยู่แล้วยูมิวเอ้ย หมู่บ้านพังแล้วนะอือหือ ว้าวยูมิวเต้นยูมิวเต้น <laughs> ยูมิวเต้นเต้นแบบคาร์บอยใช้เท้าเต้น อ่าถึงแล้ว ถึงแล้วแหละ กระโดดกระโดดอุ้ยฟันไปแล้วสองคนน่าตายไปแล้วนะ นี่นะเราเป็นไททันก็ความรู้สึกแบบเหมือนแอนนี่ฆ่าคนอย่างนี้นะเอ้ยไม่โดนอีกแล้วเล็บเราก็ยาวนะทำไมมันไม่โดดเออเออ กายร่างต่อจ้า เออถ้าสมมติถ้ามีคนอยู่ใกล้ตอนเราแปลงร่างนี่ก็จะรับผลกระทบเหมือนกันนะ ฝันทำอะไรอ้าว เดี๋ยวเขาผิดพลาดทางเทคนิคเออตายไปเลย อ่ะ เอ้ยไปตายซะ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่นะฮะเราก็ได้ปกป้องมนุษย์เราเป็นที่เรียบร้อยนะเออเดี๋ยวจะให้ทุกคนตอนดูเป็นยูมิวเฮ้ยอย่าบังเลยนี่ แต่ถ้าน่ารักนะฮะอย่าไปว่าเขาน่าเกลียดนะฮะอย่าว่าเขาอัปรักษ์เลยน่ารักตะมุตะมีนะฮะ
中央の通りは避けねえと。
อย่างที่เราบอกไปนะว่าเราชอบแอนนี่กับยูมิวนะเพราะว่าเป็นผู้หญิง แล้วก็ไม่รู้สิ คือมันเป็น ยังไงทุกคนผมชอบการแปลงร่างของสองคนนี้เออแอนนี่ก็คือฆ่าคนยังไงเออมันเป็นอะไรที่เท่มากชอบดูตอนแอนนี่ฆ่าคนนะไม่ได้โรคจิตนะแต่ชอบดู โอ้ยตามไม่ทัน จะเกินไปแล้วนะ เออ จะไปทางนู้นงั้นเหรอมานี่เลยมานี่เลยจ้าจะไปไหนล่ะจ้า ชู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 เอาไปไหนเอ้า ไอ้แล้วจะกดทิปทำไม นี่แน่ฟันโคย เอามันมาอีกแล้วทุกคน นี่แปลงร่างแปลงร่างแปลงร่าง ทันไหม โอ้ยนี่บางเฟรม เออไม่มีใครกระตายเลย ถ้าแบบในชีวิตจริงนี่ก็ตายไปแล้วนะ หายไปไหนหมด เออเราตัวเตี้ยเราควรคือแบบโจมตีแทบไม่ได้ เอ้ยนี่แน่นี่แน่อย่าให้หมดยูมิวโมโหช่วงนี้ยูมิวเป็นเมน โอ้ย ฮิสตอเรีย ฮิสตอเรียอยู่ไหน นี่ โอ้ยมันฟันยากมิ นี่แน่นี่แน่ดูถูกกันไปแล้ว ดูถูกกันไปแล้วเหลืออยู่คนเดียวนะจะใช้ร่างมนุษย์ข้าง รีวายมึงช่วยหน่อยสิฮะ หัวแห่งชาตินะฮะ ปึ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยคืออะไรกันไม่รู้นะอ่านี่นะอือหือ อาจจะมาใช้ร่างไททันค่ายหมดเลยนะ โอ้บางเฟรมอีกแล้วจะแปลงร่างสวยๆเท่ๆซะหน่อย อุ้ยเมื่อกี้ยูมิวร้องไห้ยูมิวกรี๊ดปะ
邪魔すんじゃねえ。
ไม่ได้ยินไหมว่าไอ้แม่ย้อยนี่เป็นไงตายสองคนถ้ามันอยู่กันเป็นกลุ่มแบบนี้คือจะฆ่า
ことが見つかったんだ。
ไง โอเคนี่ตายเรียบร้อย ที่เหลือล่ะ ที่เหลือก็ตายแล้วหรอไวเกินไป ไวเกินไปเปล่า
可愛くねえやつだな、おい。
นางยังไม่ตายทุกคน ถ้าในถ้าในเป็นการ์ตูนมันคือมันตายแล้วอยู่มีฟันสักขนาดนั้นนะ แขนเขินขาดหมดแน่นอนอย่างแน่นอน อ่า กายร่างเป็นคนแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ใครเป็นท่านไม่รู
ケニー
้
どこ行きやがった。
ปลอดภัยไหมครับผู้ชาย
まあいい。
อ้าวหาย
先を急ぐか。
อีมันไม่ใช่คน ไหน sneak attack sneak attack ยังไงนะ อ๋อมันในโหมดมัน sneak attack ไม่ได้นะฮะทุกคน เออชื่อ เดี๋ยวเราจะเอายูมิวเนี่ยไปสู้กับเจ้าไททัน เอ้ย ไททันเกราะกันบ้างนะฮะ แม่ครับแม่มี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 เฮ้ยไม่ได้มันเป็นการ spoil เออไม่ได้หรอกทุกคน เนาะ เออมันไม่ตายอ่ะคืออะไรงง พอกันที่ ย่อ มามา นี่แน่เออมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงตายแล้วเป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไงไงยังไงยังไงยังไงเฮ้ยตัวหายตัวอยู่นี่ โอเคนะเอาปีนเข้าไปปีน ยูมิวปีนตามใจลูกเลยลูก ไม่ต้องกลัวใครว่านะยูมิวอ่ะเรามันมันก็จะหมดแล้วอันนี้คือการเออเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูก่อนนี่คือท่า ultimate ของนางนะเมื่อกี้นี้คือการกระโดดแล้วก็ทุบลงนะใครอยู่ใกล้นี่คือตายหมดจ้านะยกเว้นทุกคนปรับเป็นโหมดยาก nightmare ก็อย่าหาทำนะ ถ้าเป็น nightmare นี่คือจะเข้าหรือเปล่างี้ก่อน มันมีอยู่ตัวนั้นไงมันมากับลูกน้องของมันด้วยนะ เราจะพยายามฆ่าลูกน้องมันก่อนนะเพราะว่าถ้าเราฆ่าเคนนี่กับ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเออมันจะจบทันทีเลยเนาะ ซึ่งทำไม
してんのはあいつか。
กูก็เพิ่งบอกไปว่าอย่าเพิ่งฟันเป็น เอ้ย ยูมิวเหยื่ออยู่นู่นเหยื่ออยู่นู่นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ยูมิวยูมิวใจเย็น ยูมิว ยูมิวติดบั๊กเหรอ เออเออเฮ้ยเราจะกด ultimate ใส่นางกันนะ อยู่นิ่งๆซิ เออโต ultimate เรียบร้อย ตายกันหมดแล้วหรอ งงมากครับผม สวยๆนะฮะ สวยๆนะเอาเกตเอวัซัน อย่าทำอย่าทำ เอาละเรามาอยู่หน้ารับปี้แล้วนะเราจะเปลี่ยนชุดกันมั่งเนาะเปลี่ยนชุดกันมั่ง อ่าแล้วจะเอาชุดที่เราที่ยูมิวตอนปล่อยผมนะทุกคนนี่ เออ มาเพราะว่าตอนมันแปลงร่างเป็นไททันเนี่ยมันก็จะผมสั้นอยู่ดีเหมือนกันนะแล้วก็จะแบบเออให้มันเข้ากับร่างไททันของมันหน่อย เอาละเอาละเดี๋ยวจะไป เล่น โหมด Character Episode Mode นะฮะมึงไม่ต้องพูดโหมดหรอกนะพูดทำไมเยอะแยะ เออ ชื่ออะไรนะภารกิจชื่ออะไรนะวันวันปะ เออผู้คนเดียวนะเออขอบคุณ อ่าเจอแล้วครับผมไปกันเลยจ้ะ ก็จะมี spoil ในนี้นะฮะซึ่งอย่าเรียกว่า spoil ทุกคนน่าจะรู้กันทั่วโลกแล้ว
どうしても戦士長の指示に従えないってなら、
ก็มีไททันลิงอยู่ตรงนี้นะฮะใครที่อยากให้เล่นไททันลิงก็สามารถบอกกันได้นะ
力ずくで行かせてもらいますか。
นี่นาย นี่อยู่มิวแอคขอแอคแป๊บหนึ่งขอแอคแป๊บหนึ่งค่อยกลายร่าง
勝てる。あのジーク戦士長。
เออนี่นี่เข้ามาใกล้ๆกล้องหน่อย
だが、もし勝て
อยู่ไหนแล้ว
ば、兄を救いに。
ยาจับมาแล้วนะถ้าจะมาสู้กับนายโอ๊ยใจหมด กลายร่างตรงเท้ามันเป็นนี่ ยา เอาแล้วท่านเกาะอยู่ตรงนั้นได้ไง นี่ยูมิวร้องนะ
本当に始まってしまった。
อุบาทที่อ่ะยูมิว
ライナ。
มึงไหวไหม
うん。
ยูมิวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
なかなかやるようになったね。
โอ๊ยไอ้หมีอ๋อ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 โอ้โห
まだまだお前はうまい。さすがはジーク戦士長。
โอ้ให้อภัยลูกด้วยเฮ้ย
強い。いけない。
นี่แน่นี่แน่
ライナーが押されてる。
นี่แน่นี่แน่
まじゃまずい。
เออเฮ้ย
立て直すんだ。
เอาเอายูมิวยูมิวตายยูมิวตาย
俺はこのまま負けるのか。
เราต้องหนีแล้วเราต้องหนี
ダメだ。俺が倒れるわけには。立ってるのはやっとのようだな。
อ้าว เจ้า เจ้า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 เป็นอะไรบ้าง
もう一押し。
นี่แน่เพื่ออะไรก่อน
ないな。ダメだ。
จื
これ以上の無理はしないでくれ。
ดตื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 ด เอา ไง
俺は、
ได้เวลาสแกนนะฮะ
俺は兄に言ったんだ。
นี่คือสิ่งมีชีวิตคืออะไรไม่รู้จิโมะมันนะฮะทุกคน
故郷に帰ろうって。
โรคจิตแล้วเรา ระเบิดใครอ้าว โอ๊ย กูว่ากำลังมนุษย์กูก็เด่นแล้วนะ
凄まじい根性だな。
เอ้ยร่างไททันโอ้
まさかあそこから立ち上がってくるとは。
นี่มันเป็นยังไง เอาตกบ้านแล้วว่าจะเทอีกแล้ว อ้าว อยู่มีเป็นอะไรไหมลูกเป็นกระเด็นสักขนาดไม่เป็นมั้ง
勝負はこれからだ。ってか？
พอกันที่
ああ、そう来なくっちゃな、
อ้าวเอามาทำลายบ้านซะแล้ว
ライナー。
นะ
面白くなってきた。
それじゃあ延長戦といこうじゃないか。
เออยูมิวกีแล้วนะยูมิวกีแล้วแล้วหนาเอออย่ามาทำอะไรคน
ライナーに意識があるかもわから
นะอ๋อ เป็นยังไงเป็นยังไง ไททันลิงให้เฟรมได้ สู้มั่งนี่แน่นี่แน่อย่ามาซ่ากับพี่ไอ้น้องอย่ามาซ่ากับพี่
ベルトルト。
น่ารักตะมุตะมิ
ふう、
อย่ากัดคอเลย
片付いた。少し焦ったが、
กระเด็นกระเด็นสามตลบนะกี่ตลบไม่รู้
まあこんなもんだろう。
เออมาเดี๋ยวเราจะมาอีกสักด่านอีกสักด่านนะอีกสักด่าน อีกสักด่านอีกสักด่าน เอาเป็นด่านอะไรดีวะ เราจะเอาเป็นด่านที่มันโจมตีกับไททันนะทุกคน เออ เออเออเราใช้ skin ไหนดีใช้ skin นี้แหละเนาะมา ตื้อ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 อ่าหาเท่าน้ำเมออะไร เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ character character สู้กับไททันหกสิบเมตรไหมทุกคนไม่เอาไม่มันอ่ะ เออเอาอะไรดีวะ แป๊บหนึ่งกำลังนึกอยู่ ไททันเหรอ อืม สู้กับไททันลิงก็สู้ไปแล้วเฮ้ยไททันลิงยังไม่ได้สู้ มาเดี๋ยวเราจะไป เล่นเออ สู้กับไททันลิงกันนะทุกคนปะปะไปกันเลยนะครับผม รอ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  อ่าภาพสวยมากจ้า นี่แน่นี่กระแทกนี่ก็อ้าว เอ๊ะสีความสวยเราอีกแล้วโอ้โหแล้วกระชูดเป็นเป็นไททันมา เป็นไททันมานะ
巨人どもを伝って忍び寄る。獣の巨人を奇襲しろ。
เฮ้ยไม่โดนอีกแล้ว เราจะไปฟันนางโดยตรงเลยนะทุกคน
残された手がそれしかねえ。
เฮ้ยไททันลิง
必ず成功させてやる。
เฮ้ย เออเออมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน แต่ท่านอย่าบังเฟรมดิ นางยืนทำไมกัน
使っていくしかねえんだ。
เอ๊ะ เออมันเป็นยังไงภารกิจนี้นะฮะก็ sneak attack ไปเรื่อยๆนะสำหรับคนอื่นเขาก็จะไม่มีนะถ้าไม่ได้ซื้อ ดี แอล ซี นะ ดี แอล ซี น่าจะประมาณกี่บาทไม่รู้นะทุกคนเอ้ย อย่าหาทำ sneak attack ต่อหน้ามันนะอย่าอย่าหาทำ อ๋อ เดี๋ยว skill เราตกแล้วเอาใหม่เอาใหม่จะโชว์มันเทพจะมาโชว์เทพไม่ได้มาโชว์ กระดิ่งกิงกองสารน้องกองเกงอ้าวเนี่ยให้มันกดเท้าอ่ะมันกวนนะ <laughs> อ้าวนะเราตอนนี้ก็มีผู้เสียชีวิตแล้วนะทุกคน เขาก็พยายามจะสละชีวิต
にたどり着いてやる。
เพื่อให้เราเนี่ยได้ถ่วงเพื่อให้เจ้ารีวายเนี่ยได้ถ่วงเวลาไป เอ่อฟันคอเจ้าไททันลิงนั่นเองนะครับแต่ว่า
歴史の過ちを学んでいない。
ในในเกมคือเราไปฟัน
世界の記憶を奪われたのは悲劇だ。
เออแต่ว่าเราจะได้เล่นเป็นรีวายนะแต่นี่มันเป็นโหมด
だから何度も過ちを繰り返す。
สามารถเล่นตัวอะไรก็ได้ไงเออเราเลยสามารถเล่นเป็นยูมิวในภารกิจนี้ได้นะฮะ ซึ่งความเป็นจริงยูมิวในภารกิจนี้ก็โดนจับไปแล้วนะฮะโดนจับ ไปไว้กับเอ่อไททันเกาะกับไททันหกสิบเมตรนะถูกถูกจับตัวไปนะแต่ว่านางสมยอมทุกคนนางไม่ขัดขืนนะเพราะว่าเห็นไลเนอร์แล้ว ฮัลโหลนางมีฮิสตอเรียคนเดียวนะทุกคนอีซานิกาโทกซานิกาโทก ไอ้นี่ก็เดินไวขายอะ
マジになって
โอ้ยดาบไม่แรงเลย
父親とは違うだろう。
ไม่แรงเพราะฟันไม่แรงไงเอ้า
何事も楽しまなくちゃ。
สลิงหลุด เออมันเป็นยังไงครับพี่น้อง
誇り高き肉片にしてあげようぜ。
เออเหลือกี่ตัวเหลืออีกสองตัวนะสรองสรอง โอเคนางมาด้วยกันแล้วดีเลย อุ้ยแก๊สน่าจะหมดแล้วอะไวไปปะ
そうだ。それでいい。
ใช้แก๊สบ่อยเกินเอ้ยเหลืออีกหนึ่งตัวเหลืออีกหนึ่งตัว เดี๋ยวขออนุญาตเติมแก๊สนะจ๊ะ เลือดสีแดงเต็มพื้นเลยประจำเดือนนี่แหละผลแห่งโทษไม่ยอมใส่ผ้าอนามัย มันจะเป็นจังเซ่ สันนี่กาโทกอ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออเออเออยังไม่ได้แปลงร่างเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปหอเจ้าท่านลิงกัน เรียบร้อย ท่านลิงอยู่ตรงแถวๆนู้นนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปกัน อ่าจะไปจับกัสซีนเออ นี่แน่ ก็คือตอนนี้มันปาก้อนหินน่ะ จนแบบคนตายเป็นเบื่อเลยทุกคน
なんだ、
นี่ท่านก็ตายเหมือนกัน
俺の巨人が倒れて。
นี่แน่ ย่าผัวมาแล้ว
やっと会えた。
อ่าเราก็มาแล้วทุกคนมาเราจะกลายร่างกันเลย ขอกลายร่างบนหินนะเรื่องมากช่วงนี้ประจำเดือนมาเราเล่นเขียวหายก่อนนี่เราจะกลายร่างบนหินนะทุกคน
俺の巨人を
จะแปลงร่างทั้งทีขอแปลงร่างแบบเท่ๆอย่าเข้ามานะ
一人で倒してきたのか。ライナーたちが言っていたリヴァイか。
ย่อ อ่าน้ำลายยืดมาเชียร์ อุ้ยสะบัดตูดบิดตูด เออเออจะทำอะไรจะทำอะไรแบบอีนั่นเหรอไม่ ให้ทำอย่า อย่า อุ้ยแขนนางขาดนะทุกคนเออตายตาย นี่ผมมาทำอะไรวะเนี่ยฮะอยู่ดีมันก็ตายงงมาก ลุกขึ้นโซ่ อ่าก็จะเป็นฉาก cutscene นะ ที่จริงเราเป็นคนทำด้วยซ้ำ เออฟันฟันฟันเออนี่ แก คือรีวาย โอ้ยจักรแลพันจักรแลเป็นหนึ่งทีโคตรเก่งเลยทุกคน ต้องเล่นรีวายมาแล้วคลิปหน้านะฮะ
気は随分と楽しそうだったな。
เอ๊ะเดี๋ยวเราเล่นภารกิจเอ้ยเนื้อเรื่องหลักกันบ้างเนาะจะได้
もっと楽しんでくれよ。
เล่นไปไททันตัวไปต่อตัวต่อไปกัน อุ้ยนิ้วขาดเลย นี่เจ้าเซกนะฮะ อ่า
巨人化直後、体を激しく損傷し、
เจ้าซิกเป็นไททันนะฮะ
回復に手一杯のうちは巨人化できない。
เดี๋ยวเราเล่นให้ดูนะฮะ ถ้าทุกคนอยากให้เล่นเป็นไททันนะฮะ ก็จะเล่นให้ดูนะครับผม
そうなんだよな。
อู้ตายหมดเลยอะ
こいつはまだ殺せない。誰か生きてる奴はいねえのか。瀕死でもいい。まだ息さえあれば、
อืมฉากคาสิงโคตรสวยเลย
この注射を使って巨人にする。そいつにこいつを食わせて、獣の巨人の力を奪う。誰か
อืมอืมอืม
一人だけ生き返らせることが。
อุ้ยไททันเกวียนมานะ ก็คือเจ้าพีคนั่นเอง
おい、どこに行く。止まれ。
โอ้โห
まだお前には用が。
ยืนต่อแถวเคารพธงชาติกันเลยไงฮะ ฆ่านะฆ่ามัน
かなり危なかったが、我々の勝ちだ。待てよ。
เรียบร้อย
俺はあいつに誓ったんだ。必ずお前を殺すと。
รีวายไม่ต้องเป็นไร
俺は
เอ้ยไม่ต้องเป็นไร
誓った。
เราจะช่วยแกเองรีวาย มา มา
逃がすわけにはいかねえんだよ。
อ่ะยูมิวยังไม่หมดเลยก่อน หมดแล้วอ่ะ อ่ะแล้วหมดตรงนี้อีก เราจะรวมให้ท่านมาอยู่ด้วยกันนะทุกคน รวมนางมาอยู่ด้วยกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะแปลงร่างทีเดียวนะทุกคน มานี่แล้วไททันที่รัก เอ๊ะตามเรามาสิครับว้าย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 ไม่โดนว้าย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 ไม่โดนกูอยู่นี่มึงไปไหน
ねえんだ。生きている奴がいるのか。
เอ อกระเด็นกระเด็นกระเด็น ถูกท่านลุมสกรรมถูกท่านลุมสกรรม โอ้ยโอ้ my god กดยังไงวะ โอ้ยปล่อยฉันนะยะปล่อยฉันนะยะแน่ ออกกันที อย่ามาแตะตัวนะโว้ยนี่แน่ นี่อันติเมตขึ้นเลยครับพอกายร่างตรงนี้ กดเลยจ้ารออะไรโอ้กระเด็นจ้า อุ้ย
けえな。
เหลือสามตัวเลย สลายเป็นอสูรนะทุกคนอสูรนะดับเป็นคาดอสูร
倒れるわけにはいかねえ。
เอฟเฟกต์ละเอ้ยไม่ต้องมาเล่นไปถ้ามันจะง่ายขนาดนี้นะ ยูมิวไม่มันเลยยูมิวไม่มันเลยยูมิวไม่มันเลยเรียบร้อยนะฮะ ง่ายมากจ้าชิวๆ ไปเดี๋ยวเราไปที่กำแพงกันทุกคน
誓いを。
อีไว้เลิกแพมได้แล้วกูฆ่าเสร็จแล้วลูก อ่าก็จบลงไปแล้วนะครับผม จบลงไปแล้วนะครับผมฝากทุกคนนะก็ฝากทุกคนนะให้กดไลค์คลิปนี้นะฮะก็กดติดตามนะครับหรืออยากให้เล่นเป็นตัวอะไรก็สามารถบอกได้นะนี่มันท่าของแอนนี่ เออนี่นะ เออแต่นี่เป็นยูมิวนะก็ได้อยู่หน้านางโหดอยู่นะเออ นี่นะหรือจะให้เล่นเป็นซีกันนะนี่นี่นี่ซี คลิปหน้านี่ดูฮิสตอเรียดิน่ารัก ซาชานะ แจนนะแอนนี่คือความรักของเราเลยนะ อามิน เอเรนอันนี้ก็ตัวละครหลักเราเอเรนสภาพนี้คือแบบ อ่า นี่ก็คือตัวที่ ซีกนะไททันลิงนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวละคร ดี แอล ซี หมดเลยนะ แถวๆด้านหลังเนี่ย คือ ดี แอล ซี หมดเลยนะ เฮ้ย ไม่หมด ไม่หมด เออ แต่ว่ามันมาเพิ่มมาแค่ไม่กี่ตัวนะฮะ เพิ่มซีกมา ซีก ซีกกับเจ้าเอเลน ตั้งแต่ ตั้งแต่คนเนี้ย เออ ตั้งแต่เอเลนอันเนี้ย เออ คือมาใหม่หมดเลยนะครับทุกคน ก็ โอเคครับ ก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ้งตุ้งตุ้งตุ้งด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า